มาต่อกันที่บรรยากาศงานกฐินสามัคคีที่มีผู้มาร่วมงานนับหมื่นคนนะครับที่วัดมงคลรัตน์คลอง สิบสอง ปทุมธานีนะครับเงินจากกองกฐินก็นำไปบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานภายในวัดที่ชำรุดทรุดโทรมครับ นี่เป็นบรรยากาศงานบุญกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับของวัดมงคลรัตน์คลอง สิบสอง ตำบลลำไทรลำลูกกาปทุมธานีนำปัจจัยที่ได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานภายในวัดที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอุโบสถหลังเก่าที่มีอายุกว่าร้อยปีรวมไปถึงวัดกำลังก่อสร้างวิหารพุทธเบญจวารีปาฏิหาริย์นะครับแล้วก็มีการสร้างศาลพ่อปู่ลำไทรหลังใหม่ด้วยโดยมีญาติโยมมากกว่าหมื่นคนมาร่วมทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้นะครับยังมีการออกโรงทานของบรรดาญาติโยมที่มาร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนด้วยกันนะครับ พระอธิการยุทธนาทิตธรรมโมท่านเจ้าวาดวัดมงคลรัตน์คลอง สิบสอง บอกนะครับว่าขณะนี้ศาสนสถานภายในวัดชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ขาดปัจจัยในการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็มีการจัดงานทอดกฐินในครั้งนี้ส่วนคุณผู้ชมท่านใดมีจิตศรัทธาจะร่วมบุญกับวัดมงคลรัตน์คลอง สิบสอง นะครับก็มาได้ที่วัดอยู่ที่ลำลูกกาปทุมธานีนะครับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจวัดมงคลรัตน์คลอง สิบสอง ปทุมธานีครับ